เช็คสุขภาพลูกไม่ใช่เรื่องเล็กอย่ามองข้ามนะคะ ก่อนหน้านี้เวลาลูกป่วยแม่ก็ตรวจทั่วไปตามอาการค่ะ
ค่ะ
จนเริ่มรู้สึกว่าถึงเวลาต้องตรวจสุขภาพโดยรวมของเด็กๆกันสักทีหลังจากหาข้อมูลอยู่พักใหญ่ก็ได้เจอว่าโรงพยาบาลสมิติเวชอินเตอร์เนชั่นแนลเนี่ยเขามีโปรแกรมตรวจสุขภาพเด็กด้วยค่ะโปรแกรม
หลัง ชื่อ
Healthy Kids Plus D เหมาะสำหรับเด็กแรกเกิดถึง
ค่ะ
18 ปีเลย ซึ่งดีมากเลยค่ะ มีการตรวจวิตามินดีด้วยรอบนี้เลยจองตรวจสุขภาพให้พร้อมกัน
รอบ
2 คนพี่น้องเลยค่ะ แม่จองตรวจในวันเสาร์ตั้งแต่ 8 โมงเช้าเลยเพราะพี่ชันเขางดน้ำงดอาหารมาก็ไม่ต้องกังวลค่ะ
แต่
ระหว่างรอก็มีโซนกิจกรรมเด็กๆให้ระบายสีเล่นเพลินๆเด็กรู้สึกว่าไม่ได้มาหาหมอเลยค่ะอย่างแพ็กเกจของพี่ชันเนี่ยก็มีตั้งแต่ตรวจเลือดตรวจปัสสาวะ
ค่ะ
ตรวจตาหูคอจมูก และยังมีตรวจคลื่นหัวใจปอดไปจนถึงเอ็กซเรย์ครบมากเลยค่ะ ส่วนแพ็กเกจของน้องปันก็มีการเจาะเลือดดูความสมบูรณ์ของเม็ดเลือดแล้วก็ตรวจระดับวิตามินดีด้วยค่ะ
ค่ะ
โดยรวมแล้วแม่ก็รู้สึกประทับใจเพราะโปรแกรมนี้ไม่ได้แค่ตรวจพื้นฐานนะคะ
ค่ะ
ยังมีการตรวจระดับวิตามินดีซึ่งสำคัญกับเด็กมากๆเลยส่วนผลตรวจที่ออกมาน้องปันเนี่ยปกติทุกอย่าง
ส่วน
ส่วนพี่ชันขาดวิตามินดีจริงๆ ซึ่งคิดถูกมากเลยค่ะที่พาลูกมาตรวจสุขภาพทีนี้แม่ก็ต้องมาวางแผนดูแลเสริมอาหารหรือปรับพฤติกรรมให้เหมาะสมกับพี่ชันได้ทันเวลาค่ะ
สุขภาพ
ใครที่อยากพาลูกมาตรวจสุขภาพแบบครอบคลุมสักครั้งแนะนำที่นี่เลยนะคะ